ทำนายความฝัน ฝันเห็นคนตาบอด ฝันว่าตัวเองตาบอด เป็นฝันไม่ดี ฝันว่าตัวเองตาบอด แปลว่ากำลังจะเสียของรัก มีดวงอาจจะเสียของรัก หรือสุนัข แมวที่เลี้ยงนะคะ สุนัขที่เลี้ยงเสียชีวิต แมวที่เลี้ยงเสียชีวิต ฝันว่าตัวเองตาบอด ให้ระวังจะถูกเพื่อนทรยศหักหลัง ถูกกลั่นแกล้งใส่ร้าย ฝันเห็นคนตาบอด ฝันเห็นคนอื่นตาบอด เป็นฝันไม่ดี หน้าที่การงานของท่านจะมีอุปสรรค จะมีคนกีดขวางทำให้งานสะดุด เดี๋ยวเอจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดเพิ่ม 5 ใบว่า ฝันว่าตาบอดสามารถแปลเป็นอย่างอื่นได้บ้างไหม จะใช้ไพ่ทาโร่ 5 ใบนะคะ ฝันว่าตัวเองตาบอด แปลได้ว่าจะถูกนินทาว่าร้าย จะมีศัตรูมาง้อขอคืนดีด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าฝันเห็นคนอื่นตาบอดแปลว่าอะไร ฝันเห็นคนอื่นตาบอดแปลว่า ตัวท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง เป็นเทวดาผู้ชาย มีเทวดาผู้ชายคอยปกป้องคุ้มครอง แม้ในยามที่ท่านเจอกับมรสุมชีวิต ชีวิตมีปัญหาชีวิตวุ่นวายชีวิตมีมรสุม ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองค่ะ มาดูกันต่อนะคะว่าฝันว่าตัวเองตาบอด ฝันว่าตัวเองตาบอดหนึ่งข้าง ฝันว่าตัวเองตาบอดหนึ่งข้าง แปลว่าอะไร เป็นกิ้งก่า ฝันว่าตัวเองตาบอดหนึ่งข้าง ฝันว่าตัวเองตาบอดหนึ่งข้าง แปลว่าท่านจะได้รับข่าว จากคนทางไกล คนที่มาจากทางทิศอีสาน ทางเหนือ ทางอีสาน จะได้รับข่าวจากคนทางไกลที่มาจากทางทิศอีสาน หรือทางภาคเหนือของประเทศไทย มาดูอีกนะคะ ฝันว่าตาบอด ฝันว่าตาบอดข้างซ้าย ฝันว่าตาบอดข้างซ้ายข้างเดียวแปลว่าอะไร นี่เป็นรูปเภสัชกรหรือหมอยาเป็นหมอยาสมุนไพรนะคะ ถือเนี่ย ฝันว่าตัวเองตาข้างซ้ายบอดข้างเดียวแปลว่า ในอนาคตท่านจะมีโอกาสได้ทานอาหารเสริม สมุนไพรบำรุงสุขภาพ จะมีโอกาสได้ทานอาหารเสริมหรือสมุนไพรดีๆ อาจจะมีคนแนะนำอาหารเสริมดีๆ สมุนไพรบำรุงสุขภาพมาให้ท่านค่ะ ฝันว่าตาบอด ฝันว่าตาบอดข้างขวา ตาบอดข้างขวาข้างเดียว ทำนายว่าอะไร ฝันว่าตาข้างขวาบอดข้างเดียว แปลว่า ท่านจะถูกเพศตรงข้าม บล็อกเฟซ บล็อกไลน์ ขอเลิกคบ เป็นช่วงที่ชีวิตเหมือนตาบอดมืดมน ฝันว่าตาข้างขวาบอดข้างเดียว จะมีปัญหาเรื่องความรัก ชีวิตมืดมน ไม่รู้จะตัดสินใจยังไง ถูกเพศตรงข้าม บล็อกเฟซ บล็อกไลน์ และเมื่อคุณโทรไปเขาก็ไม่รับ ฝันว่าตาบอดทั้งสองข้าง ทายว่ายังไง ฝันว่าตาบอดทั้งสองข้าง ท่านมีดวงที่จะย้ายที่ทำงาน อาจจะย้ายกลับไปต่างจังหวัด หรือย้ายไปอีกที่หนึ่งไกลๆ ฝันว่าตาบอดทั้งสองข้าง แปลได้ว่าการงานจะมีเรื่องต้องโยกย้าย มีดวงจะต้องย้ายงาน มีดวงตกงาน มีดวงที่จะต้องตกงานแล้วก็ย้ายงาน มีทางเลือกอยู่สองทางก็คือกลับไปบ้านเกิด กลับไปบ้านเกิด อีกทางหนึ่งก็คือย้ายไปทำงานที่อื่นค่ะ มาดูเลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคก็คือเลข1ค่ะ เลข4ค่ะ เลข9ค่ะ เลขนำโชค 1 4 9 1 4 9ค่ะ